2 วิธีสร้างบ้านให้สนับสนุนการขาย วิธีแรก ก่อนที่คุณจะสร้างบ้านหรือสร้างโครงการ คุณจะต้องดูว่าบริเวณรอบๆเนื้อที่ดินที่คุณกำลังจะสร้างนั้นน่ะ แงนขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ มองขึ้นไปบนฟ้าว่ามีไฟฟ้าไหม อย่างที่สองนะคะ มองลงไปด้านล่าง ตรงพื้นดินว่ามีประปาหรือเปล่า น้ำไหลไหม พื้นที่บริเวณเนื้อที่ดินใกล้ๆที่ดินที่คุณจะซื้อหรือมีอยู่ที่จะทำโครงการหรือจะทำบ้านขายน่ะบริเวณละแวกนั้นน่ะ มีการขยายเขตเรื่องไฟฟ้าประปาหรือเปล่า ถ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้นะ คุณจะเสียเงินเรื่องการขยายเขตแล้วนั่นเป็นคอร์ดที่แพงมาก ให้อีกวิธีหนึ่ง เวลาที่คุณสร้างบ้านขาย ให้เลือกทำเลที่พรีเมียม ถ้าเป็นโซนของ A ถ้าเป็นแนวความคิดของนักลงทุนนะก็จะมีโซน A โซน B โซน C แต่ที่ตั้งของโครงการเราเลือกเป็นโซน A แต่ขายบ้านในราคาโซน B บ้านหรูราคาถูก ต่อให้เศรษฐกิจ หรือว่า มีคู่แข่งมากขนาดไหน หรือถ้ามันแย่จริงๆ คุณก็ขายได้ แต่คุณต้องสร้างหรือดึงจุดเด่นนั้นออกมาให้ได้นอกเหนือจาก location แล้ว อันนี้อย่าให้ขาดนะคะ อสังหาริมทรัพย์นี่ท่องไว้3คำเลย location location และ location แล้วก่อนที่จะสร้างนวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างนะ ห่อหุ้มให้มันสวยๆด้วย อารมณ์ที่แบบว่า เราสร้าง นวัตกรรมอะไรบางอย่าง แต่ว่า สิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันดูไม่สวยงาม มันไม่น่าซื้อ มันก็ขายไม่ได้ นอกเหนือจากทำเลที่ดี สร้างบ้านให้มันได้มาตรฐาน หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติทั่วไปนะ ถ้าเกิดว่าคอร์ดมันแพงมากนะ แต่ถ้าเรามีต้นทุนมาก เราก็สามารถ เพิ่มต้นทุนที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ทำให้บ้านเรามันมีมูลค่าแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจนะ ซึ่งไอ้คอร์ดการลงทุนที่เพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถ บวกราคาไปด้วยได้นะ ดังนั้นก่อนสร้างบ้าน สิ่งที่คุณจะต้องดูนั่นก็คือประปา ไฟฟ้า แล้วก็เลือกทำเลที่ถูกต้อง ไม่พอ นวัตกรรมที่คุณสร้างต้องห่อของขวัญมาอย่างดีให้มันสวยงาม ให้ดึงดูดตาผู้คนสร้างมูลค่าให้ product ของคุณ แค่นี้ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีคุณก็ขายได้ แต่ยิ่งถ้ามันดีคุณจะยิ่งขายดีค่ะ